สวัสดีพี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Am-Ott Kick Off รายการที่จะพาเพื่อนๆ ไปเปิดมุมมองลูกหนัง สนุกมันฮาแบบตรงๆ จัดเต็ม และวันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งทีมที่แฟนบอลทั้งโลกกำลังจับตามองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผ่านนัดเปิดฤดูกาลทรงเลือกมาแล้ว เหลือแค่เวลาให้มันลงล็อก และคนที่เข้ามาปลุกชีพปีศาจแดงก็คือรูเบน อโมริม เกมล่าสุดอโมริมบอกเลยว่าเหนือกว่าอาร์เตต้าแทบทุกด้าน ทั้งไอเดีย overload ฝั่งหนึ่ง เปิดพื้นที่อีกฝั่ง หรือสวนกลับไวแบบปุ๊บเดียวถึงหน้าโกล แต่ติดตรงที่ ยิงไม่คมพอ เหมือนจะจีบสาวได้ทุกขั้นตอนแต่ดันลืมขอไลน์แล้วโชคก็ไม่เข้าข้างอีก ผู้ตัดสินคือเหมือนเป็น member อาร์เซนอลอยู่แล้ว ประตูที่อาร์เซนอลได้จริงๆอ่ะไม่ควรนับน่ะไหนจะจังหวะกุนย่าที่โดนทำฟาวล์ในเขตโทษอีก อันนั้นเอาตรงๆ วี เอ อาร์ ถ้าเป็นแมนซิตี้เนาะวิ่งมาเร็วกว่าพี่แกร็บอยู่นะ แต่สิ่งที่เราได้เห็นคือสัญญาณที่ดี แมนยูมีทรง มีสไตล์ แต่ต้องแก้สามเรื่องใจๆคือ นักเตะต้องจูนเคมีกันให้ลงตัว ต้องเสริมทัพแดนกลางเพิ่ม แล้วก็บรูโน่ยังหาตำแหน่งที่ใช่ไม่ได้จริงๆ เพราะตรงกลางก็เต็ม รองคู่เบอร์สิบก็ดันมีกุนยากับเอโบโมเบียดอยู่แล้ว ถ้าปรับตรงนี้ได้ บอกเลยแมนยูไนเต็ดมีลุ้น top four บ้าจริงจังแน่นอน โดยเฉพาะปีนี้ที่ไม่มีบอลยุโรป ตารางเบาเหมือนนักเรียนที่ไม่มีการบ้านวันศุกร์ครับได้พักกันเต็มๆ คู่แข่งกรอบแมนยูได้ไปไปเต็มๆ นี่คือมุมมองจาก Am-Ott Kick Off รายการที่จะพาเพื่อนๆไปมัน กับทุกเรื่องราวลูกหนัง เตะเมื่อไรเราจะให้